โปรเจกต์ผู้หญิงหัวใจอีสานวันนี้นะครับอยู่กับอีกหนึ่งสาวครับที่ถือได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับและเรื่องราวของเธอจะถูกถ่ายทอดนะครับผ่านรายการนี้ในโปรเจกต์พิเศษกับต่ายอรทัยด้วย รายการของเรายินดีต้อนรับคุณเม็ดทรายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆชื่อเพราะจังเลยคุณเม็ดทราย
<laughs>
ชื่อเล่นขออนุญาตเรียกคุณทราย
ค่ะ
ครับคุณทรายเป็นคนภูมิลำเนาที่จังหวัดไหนครับ
เป็นคนหนองคายค่ะ
โอ้สาวอีสานขนาดแท
สาวอีสานแท้ติดลาว
้ นะครับ คือเติบโตตั้งแต่เด็กๆมาก็คือคุณพ่อคุณแม่เป็นคนหนองคาย
<laughs> ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคุณพ่อเป็นคนอุดร คุณแม่เป็นคนหนองคาย
อืม ครับ
นะคะ ก็มาแต่งงานกันแล้วก็มาอยู่ที่หนองคาย
อ่า ครับชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเด็กเนี่ยต้องบอกว่าเกิดมากับครอบครัวที่ลำบากมากนะคะ เป็น
อืม
ลำบากแบบล่างเลยต้องบอกอย่างนั้น
เหรอ
เหมือนแบบมีพี่น้องจริงๆแล้วมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดเนี่ย5 คน
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยที่บ้านก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีสตังค์ ก็เหมือนตอนเด็กๆเนี่ย
อืม
สมัยนี้ที่เราเห็น ในข่าวในที่ทานข้าวแบบว่าเวลาทานมีอาหารที่ไม่เยอะอะไรก็เหมือนจนใช่ไหมแต่บ้านใส่จริงปลาทูหนึ่งตัวต้องทานให้ได้ทั้งหมด
กี่คน
6-7 คนต้องทานให้ได้อย่างนั้น
กับปลาทูหนึ่งตัว
ใช่ค่ะต้องทานให้ได้อย่างจนมาก <laughs> ค่อนข้างลำบากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนเด็กๆนะคะ
เรารู้สึกมาว่าโอ้ทำไมเราไม่เหมือนกับเพื่อนที่กินดีกว่าเราได้กินมากกว่าเรา
ตอนเด็กๆอ่ะเล็กๆไม่ค่อยคิด
อืม
เพราะว่าเรามีความสนุก
ครับ
ใช่ไหมคะคือตอนเด็กๆประมาณสักที่จำความได้ 7-8 ขวบนี้ก็ไม่คิดอะไร
อืม
เพราะว่าแต่เราก็แปลกใจตรงที่ว่าถ้า 6-7 ขวบเนี่ย ในเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะเที่ยวเล่นแต่ว่าเราไม่ได้เที่ยวเล่นเราต้องทำงานบ้านตั้งแต่6
อืม
ขวบ
อืม
คือ 6-7 ขวบนี้ต้องหุงข้าวทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้าน
เป็นภาพบังคับ
เป็นภาคบังคับของแม่ แม่จะบังคับเลยว่าต้องตื่นแต่เช้าทุกวันตี 5 6 โมงต้องตื่นแล้วนะต้องมา
อืม ลูกๆแต่ละคนนี่มีหน้าที่อะไรบ้างครับพี่น้องเนี่ย
ตอนแรกเลยใส่มีพี่น้อง2 คนก่อน
ครับ
แรกๆมีพี่น้อง2 คนมีคุณพ่อที่เป็นคุณพ่อคนเดียวกัน
ครับ
นะคะเกิดมากับพี่น้อง2 คนที่ห่างกัน3 ปี อย่างเรา6 ขวบพี่ก็จะ9 ขวบก็จะแบ่งหน้าที่กันคือเราเนี่ยโรงเรียนอยู่ใกล้บ้านต้อง เหมือนแบบว่า หุงข้าวทำกับข้าว
อืม
แต่ว่าพี่สาวก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรเพราะไปโรงเรียนที่ไกล 20-30 โล
อ๋อก็จะต้องออก
ก็จะต้องไปแต่เช้า
จากบ้านเช้า
เพราะนั้นเราก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่าตอนเด็กๆโอ๊ยฉันเหมือนเป็นเด็กลูกอิจฉา <laughs> เพราะว่าจะต้องแบบว่าทำงานอ่ะ
เหมือนซินเดอเรลล่าทำงานบ้าน
ใช่ ทำงานบ้านตั้งแต่เด็กๆใช่ค่ะ
แล้วก็พี่สาวก็ไปเรียนหนังสืออ่า
ใช่ค่ะประมาณว่ามันไม่สบายอ่ะเหมือนคนอื่น
อืม
มีอันนี้แหละที่เราคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยทำไมเรา 7-8 ขวบเราอยากไปยิงหนังสติ๊กนะตอนสมัยเด็กๆนะอยากไปหาปลาอยากไปเที่ยวเล่นไปเตะฟุตบอลไปเล่นกีฬากับเพื่อนแต่เราไปไม่ได้
อ่า ครับ อืม
คุณแม่จะต้องบังคับให้เราเนี่ยอยู่บ้านทำงานบ้าน
ครับ อืม
ล้างจาน ทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวหุงข้าวตั้งแต่ 6-7 ขวบเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่มันก็เป็นข้อดีตรงเรามาเริ่มคิดได้ตอนโตว่าเนี่ยเราทำงานบ้านเป็นอะไรเป็นก็เพราะว่าแม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆบางทีอ่ะแม่ก็จะบอกเราว่าด้วยต้นทุนเรามันไม่เหมือนคนอื่นเราก็ไปไม่ได้ใส่มาเข้าใจตอนโตนะคะว่าต้นทุนเราไม่เหมือนคนอื่นแม่ก็ฝึกวินัยเราตั้งแต่เด็กๆให้เราเหมือนฝึกความอดทนใส่ก็อยู่มากับความกดดันและอดทนเหมือนกับภาวะที่ขาดก็กลายเป็นไม่ขาด
ครับ อืม
เพราะเราเหมือนเคยชินกับมันมากกว่า
อ่านะซึ่งแน่นอนที่สุดพอภาวะของครอบครัวที่ไม่พร้อมเหมือนกับคนอื่นก็เลยต้องปากกัดตีนถีบแล้วก็เลยทำให้เราต้องมีโอกาสได้ทำงานไปเพราะการเรียนหนังสือ
ใช่ใช่ค่ะ
งานแรกที่ทำนี่จำได้ว่าตอนกี่ขวบที่เราได้สตางค์มา
จำได้ตอนประมาณ6 ขวบ
ว้า6 ขวบ
6 ขวบขาย
เรียน
ของแล้วคือไซต้องเล่าว่าตอน6 ขวบเนี่ยไซไม่มีเหมือนคนนอกจากทำงานบ้านแล้วเนี่ยไซต้องขายของที่เป็นพวงนะคะ
อะไรบ้างครับ
เนื้อสดอาหารสดผักที่สมัยนี้รถพ่วงเคยเห็นไหมที่เขาเอาเห็นรถพ่วงไซทำตั้งแต่6
อ่า แล้วพุ่มพวง
ขวบนะ
ตอนนั้นก็คือแม่เตรียมให้หรือเราไปเตรียมเองอะไรยังไง
เตรียมเองหมดเลยค่ะ
เหรอ
แม่เนี่ยคือพอคือด้วยบ้านจนแม่ก็หาอาชีพทำในบ้านนอกจากเป็นชาวนาใช่ไหมแม่ก็ขายของชำแต่ของชำบ้านเราอ่ะมันเป็นอาหารที่เราไปซื้อมาจากตลาด
ครับ อืม
นะคะแล้วก็เอามาแบ่งขายใส่ก็จะเอาใส่รถข้างๆแล้วก็ปั่นจักรยานตามหมู่บ้านก็คือได้ตังค์แล้วตั้งแต่ตอนนั้นถุงนึง5
อ๋อ
บาท10 บาทตอนนั้นเริ่มได้ตังค์แต่6 ขวบ7 ขวบ
อื ม
ตอนเด็กๆก็จะปั่นไปก็ตะโกนไปเหมือนสมัยนี้ที่เขามีอุปกรณ์ตอนนี้เราจะเห็นนะมีอุปกรณ์บีบดังแป้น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 พุ่มพวงพุ่มพวงใส่ตั้งแต่6
อ่า
ขวบแล้วนะคะจริงๆแล้ว
ก็ ทำอาชีพนี้และทำงานแบบนี้ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆจนเริ่มที่จะอยาก จะสุขสบายได้จริงๆใส่จำได้คือตอนที่ใส่อายุประมาณ12 13
ๆก็จะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น
วัยรุ่นตอนนั้นมีความรู้สึกว่าคุณพ่อใส่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
อืม
คุณพ่อใส่เสียชีวิตตอนใส่อายุ11 12 ขวบ
ครับ
คุณพ่อเสียชีวิตแล้วคุณแม่แต่งงานใหม่
ครับ
แล้วก็มีพี่น้องเพิ่มมาอีก3 คนเนี่ย
เป็นลูกที่มาจากคุณพ่อเลี้ยง
เป็น 5 คนใช่ใช่ ใช่ค่ะเป็น5 คนตอนนั้นตอนที่แม่เริ่มมีน้องเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าบ้านมันยากจน
อืม
ทุกคนลำบากไปหมดตอนนั้นใส่เริ่มมีความรู้สึกว่าใฝ่ฝันว่าฉันอยากมีตังค์ ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าคำว่ารวยเป็นยังไงแต่ว่าอยากมีเงินให้เยอะที่สุดเพราะว่าไม่อยากให้แม่ลำบากพอตอนที่เรามีน้องตอนที่เราอายุเยอะตอนนั้นเรา12
อืม
ขวบแล้วแม่ท้องลูกคน ท้องน้องใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะเห็นคือตอนนั้นเราโตแล้วเหมือนจำอะไรได้เราก็จะเห็นตอนคุณแม่ท้องแล้ว ท้องใหญ่ๆแล้วเดินแล้วก็มีความรู้สึกว่าคุยแม่เรากว่าจะคลอดเรามาได้ลำบากมากแล้วเรามาเห็นตอนคุณแม่คลอดน้องเราก็มีความรู้สึกว่าคุยแม่เจ็บปวดจังเรารู้สึกว่าสงสารแม่เราก็เลยตั้งปฏิญาณกับตัวเองว่าเดี๋ยวเราจะเป็นแม่ให้น้องเอง
โอ้
แม่ใส่มีหน้าที่คลอดน้องอย่างเดียว
นอกนั้น
ใส่เลี้ยงหมดเลย
เป็นคุณพี่สายเนี่ยเป็นคุณแม่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเลี้ยงทั้ง3 คนเลยตั้งแต่เกิด
โอ
ทีนี้ด้วยความที่เรามีน้องก็เหมือนเราเป็นแม่พอเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นแม่ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงให้ลูกเราสบายแล้วก็
้
ในทางเดียวกันเราก็อยากให้แม่เราที่เป็นคุณแม่จริงๆเนี่ยสบายไปด้วยใจก็เลยคิดตอนนั้นว่าทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากจะเติบโตแล้วก็อยากจะมีเงินฝันว่าเดี๋ยวพอโตตอนอายุเท่า10 20 20 ปี15ปีคือเรียนจบเนี่ยอยากมีเงินแบบไม่รู้ว่าเงินล้านเป็นยังไงแต่อยากมีเงินเป็น10 10 ล้านตั้งแต่สมัยนั้นเลย
อืม
ตั้งแต่ตอนอายุ12
ทั้งที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะไปถึงตรง10 ล้านเนี่ยด้วยวิธีการอะไร
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าเงินหมื่นยังไม่รู้จัก
อืม
แต่อยากมีเงินเพราะว่าสมัยก่อนรายการทีวีไงค่ะ
ครับ
คือเราบ้านเราอ่ะมีทีวีที่เป็นสีขาวๆอ่ะจอดำๆอ่ะ
อืม
คือมันเป็นทีวีสมัยก่อน
ขาวดำขนาดเลย
<laughs> ต้องเคาะนะต้องเคาะ
ต้องเคาะแล้วก็หมุนหมุนหาคลื่นเอา
ใช่ต้องเคาะ ใช่ ต้องเป็นอย่างนั้นเลยแล้วตอนนั้นใส่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราดูทีวีเยอะๆเราก็เห็นรายการทีวีเห็นดาราเห็นแบบว่านักธุรกิจเขามาให้สัมภาษณ์ในรายการนั้นนี้ตอนเด็กๆสมัยก่อนรายการของคุณต่อยไตรภพ
ครับ
รายการของวิทยวัฒน์คุณวิทยวัฒน์นะคะก็จะดังมากแล้วใส่เห็นเขาก็เฮ้ยทำยังไงแล้วเขาจากจนแล้วรวยเราก็เขาก็พูดถึงเงิน100
อ่า
ล้านเงิน10 ล้านเงิน20 ล้านแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคำว่าเงิน10 ล้าน20 ล้านเนี่ยมันก็คงจะทำให้ชีวิตเขาดีมาก ดียังไงก็ยังไม่รู้แต่อยากเป็นแบบเนี้ย ตอนนั้นใส่
อืม
ต้องเรียกได้ว่ารายการทีวีสมัยนั้นนะทำให้ใส่เริ่มมีความฝันนะ
เป็นแรงบันดาลใจ
มีความฝันแล้วก็มีแรงบันดาลใจว่าอยากรวย
อืม
อยากเปลี่ยนชีวิต คือใส่คิดอย่างนั้นเลยคือใส่อยากเปลี่ยนชีวิตนี่มันเป็นสิ่งที่คิดมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเฮ้ยอยากเปลี่ยนชีวิตไม่อยากอยู่กับความจนไม่อยากกินปลาทูอีกแล้วนะไม่อยากเวลาฝนตกน้ำหยดลงมาเหมือนในรายการเพลงที่เราเห็น
ครับ อืม อืม
มันเหมือนทรายเลยนะบางทีทรายดูรายการลูกทุ่งเนี่ยทรายชอบมากเพราะว่า หลายๆเพลงของดาราลูกทุ่งที่เขาทำ
มิวสิกวิดีโอ อ่า
MV Music ใช่ไหม มีน้ำหยดลงมาจากหลังคาแล้วมีเด็กคนนึงนั่งรถทัวร์ขึ้นมาที่กรุงเทพมาทำงานเก็บตังค์ส่งให้แม่ทุกเดือนบ้านหลังคาก็รั่วอะไรเงี้ยหูยเห็นไม่ได้ร้องไห้ เพราะว่ามันเหมือนเราตอนอายุ14 15
อืม
เพราะว่าจุดเปลี่ยนของไซก็จะตอน14 15ที่เริ่มที่จะออกจากบ้านเพื่อที่จะมาแบบว่าเฮ้ยมาสร้างชีวิตใหม่
อืม
แล้วก็มาด้วยแบบไม่มีสตางค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ในวันที่เราเดินไปบอกคุณแม่ว่าเราจะขอเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะมาตามความฝันหรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น ครอบครัวว่าไงบ้างครับ
ตอนแรกเลยอะใส่อย่างนี้ค่ะ ตอนเราจบม.3 อายุ15เนี่ย14 15เนี่ยเราไม่มีตังค์เรียนหนังสือละใส่ไม่มีเงินแม่ก็ไม่มีเงินจะส่งใส่ก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าเฮ้ยทำยังไงจะได้เรียนหนังสือก็เลยไปคุยกับ อาจารย์ใหญ่ใช่ไหมผอ.
ครับ
สมัยก่อนก็ใช้ว่าอาจารย์ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไปคุยก็เลยมีโอกาสได้ไปสมัครชิงทุนกับเขาก็ได้ทุนของสมเด็จพระเทพ
อืม อ๋อ
นะคะเรียนหนังสือจนจบ
ครับ
ก็ได้ทุนสมเด็จพระเทพก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราได้เดินทางออกจากบ้านไปเรียนในทุนของสมเด็จพระเทพ
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นการออกจากบ้านครั้งแรกแล้วเข้ามาสู่เมืองกรุง ก็เข้ามาสู่เมืองกรุงแล้วก็มาเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานไปด้วย
นี่
จากเงิน500บาทคือตอนออกมาจากบ้านในครั้งแรกคือบ้านไม่มีตังค์แม่เก็บเงินเยอะมานานมากกว่าจะได้ตังค์500บาทแล้วใส่กระเป๋าให้เรา
อืม
มาพร้อมเงิน500บาทของแม่แล้วก็ไม่ได้ขออีกเลย
เป็น500 บาทที่เป็นต้นทุนชีวิต
ที่เป็นต้นทุนชีวิตของแม่พร้อมกับมาเรียนหนังสือ ของทุนสมเด็จพระเทพคือตอนนั้นคือเราเรียนแล้วก็จะได้เหมือนเรียนฟรี
ครับแต่ว่าเรื่องของการกินอยู่ต่างๆ
อย่างเงี้ย ต้องจ่ายเอง
ต้องหาเอง
ใช่ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารถค่ากิน
หาเองหมดเลยค่ะ
ตอนนั้นทำอะไรครับ
ตอนนั้นก็รับจ้างคือใจเป็นเด็กที่ ไม่ชอบการใช้แรงงาน อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวคือว่า
อืม
คือถ้าจะต้องให้ไปเป็นเด็กเสิร์ฟไม่เอานะ
อ่า
ถ้าจะต้องให้ไป เป็นเด็กอะไรก็ตามไม่เอาไปล้างจานในร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เอานะใส่มีความรู้สึกว่า มันพอเพียง อัน <laughs> นี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวคือรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันอนาถมากเลยนะตั้งแต่เด็กๆก็อนาถแล้วพอมาอยู่อย่างนี้ไม่อยากจะอนาถใช่ไหมแต่ก็ใช้ความรู้ที่เรามีก็อาจจะทำ
อืม อ่า อืม
รายงานให้อาจารย์สมมติว่าอาจารย์เขา มีการที่จะทำผลงานขึ้นตำแหน่งเราก็จะไปอาสาขอทำ
อ่า อ่า
ก็ได้เป็นเงินมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะทำแบบนี้ตลอดเลยค่ะ
อืม
ตอนที่เราเด็กๆจนเรียนจบ
ครับ ครับ เราสะสมเงินได้ที่เราเก็บมาสูงที่สุดในช่วงในวัยเด็กในตอนนั้นเนี่ย
เป็นแสน
นะครับ เป็นแสน
ใช่ค่ะ
บริหารการ ใช้จ่ายยังไงครับมันถึงมีเหลือเก็บขนาดนั้น
ในตอนเด็กๆคือต้องบอกว่าการรับจ้างทำรายงานนะรับจ้างทำตอนอายุ17 18 19เนี่ยรับจ้างอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
สมัยก่อนคือเวลาอยู่ที่หอพักเนี่ยนะคะก็จะรับจ้างแบบว่าซักผ้ารีดผ้า
อืม
ที่มันแอบๆที่ไม่ให้มีใครเขาเห็นว่าเราใช้แรงงานก็ทำก็เก็บเรื่อยๆแบบว่าก็ประหยัดที่สุดที่จะประหยัดได้ก็ทานข้าวมื้อนึงก็10-20
ครับ
บาทก็ต้องพอแล้วต้อง10 บาทก็ต้องพอแล้วที่เหลือก็เก็บในการเก็บเนี่ยใส่มีแรงบันดาลใจว่าใส่อยากจะเก็บเพื่อเรียนต่อมหาวิทยาลัย
อืม อืม
ตอนที่เราอายุ17-18เนี่ยเราไม่ค่อยมีตังค์คือตอนนั้นเรียนทุนใช่ไหมคะแต่พอเข้ามหาลัยอ่ะมันจะต้องใช้เงินเยอะขึ้นถ้ากินอยู่ต้องย้ายถิ่นฐานอะไรเงี้ยใส่ก็เลยเก็บก็ใช้ให้น้อยที่สุดที่จะน้อยได้บางทีก็ไปที่วัดไปกินข้าวที่วัดอะไรแบบนี้เพื่อประหยัดไม่ให้เราใช้เงินต้องใช้เงินให้น้อยที่สุดในสมัยนั้น
ครับ อืมนะแต่เงินแสนหนึ่งก็เป็นการต่อชีวิตที่จะมาเป็นนักศึกษา
นักศึกษาได้เลยค่ะเพราะ
ทำไมตอนนั้นแบบว่าไม่หยุดเรียนแล้วก็ทำงานเพราะโอ้นี่ฉันได้ตั้งแสนหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้เรียนฉันอาจจะมากกว่านี้หรือเปล่า
ใส่คิดอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเราไม่ได้เรียนหนังสือเราต้องแต่งงานแน่เลย
เหรอ
คือคนต่างจังหวัดสมัยก่อนเนี่ยถ้าอายุ
อืม
19 20 ถ้าไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็ต้องให้ลูกแต่งงาน
มีครอบครัว
แล้ว
ไปเป็นแม่บ้านไป
ใช่ไซมีความรู้สึกว่าชีวิตไซอ่ะมันต้องดีกว่านั้น
อ่า อืม
ไซกลัวการที่จะต้องมีครอบครัวเพราะไซไม่อยากลำบากไซคิดไซมีความรู้สึกว่าถ้าเราเรียนหนังสือมันคือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมีโอกาส
อืม
จริงๆการเรียนหนังสือไซไม่ได้มีความคิดตั้งแต่เด็กๆนะคะว่าเรียนแล้วเรา จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะเพราะว่าไซมีความรู้สึกว่าการศึกษามันคือองค์ประกอบในตอนที่ไซเป็นเด็กๆแต่พื้นฐานนะไซคิดแค่ว่าเราต้องเรียนให้จบเพื่อจะได้มีโอกาสที่จะ
อืม
ได้ไปคุยกับใครแล้วไม่อายในตอนนั้นแล้วก็โอกาสในการเรียนมันทำให้ไซได้รู้จักอาจารย์ได้รู้จักเพื่อนได้รู้จักหลายๆคนมากขึ้นทำให้เรามีโอกาสที่จะได้เจอคนมากกว่าในตอนนั้น
อืม นะก็เลยได้มีโอกาสได้มาเรียนต่อในระดับชั้นมหาวิทยาลัยโดยใช้เงินของตัวเอง
ใช่ค่ะ ด้วยค่ะทุนด้วยค่ะ
เป็นทุนด้วยนะครับแน่นอนที่สุดมันก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้รู้สึกว่าฉันต้องมีชีวิตที่ดีกว่า
ที่ดี ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็คือการจบปริญญาตรีในสาขาอะไรมาครับ
อาหารและโภชนาการเป็นนักโภชนาการ
นี่
ในตอนนั้นเป็นนักโภชนาการแล้วก็แต่ว่าใส่มาทำคือจบโภชนาการแต่ว่าอยู่ในสายงานโภชนาการเนี่ย แค่แป๊บเดียว เขา
ใจไม่รักเหรอฮะ
รักมาก ทุกวันนี้วิชาโภชนาการยังอยู่ในหัวยังจำได้หมดแต่ว่ามันไม่รวย <laughs> ต้องคิดอย่างนั้น
คือมันต้องไปต่ออีก
ก็เรามีความฝันตอนเด็กว่าฉันอยากมีเงิน10 20 ล้าน30 ล้านแต่ไม่รู้ว่ามันจำนวนเท่าไหร่แต่ว่าพอเราเริ่มโตเราก็เข้าใจว่าเงิน10
อืม
20 ล้านมันเยอะนะ
อืม
เรายังมีเป้าหมายนั้นอยู่ในชีวิตเราเพราะนั้นถ้าเราเป็นนักโภชนาการเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเงินเดือน 30,000 40,000 50,000 เนี่ย มันไม่พอ
ครับ
แต่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยู่ได้แต่เรามีน้องอีก3คนที่เราเลี้ยงดูอยู่มีคุณแม่ที่เริ่มแก่ชราแต่ก็มีความรู้สึกว่าเงิน
อืม
50,000 เนี่ยส่งน้องเรียนก็ไม่จบแล้วใช่ไหมคะแต่ก็เลย ลาออก จากการเป็นนักโภชนาการแล้วก็เปลี่ยนอาชีพเพื่อที่จะให้ตัวเองมีโอกาสแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ครับตอนนั้นไปทำอะไรครับ
ทำธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัว
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็คือเอาละมีเวลาบริหารจัดการชีวิตมากขึ้น
ค่ะ
จากการเป็นมนุษย์เงินเดือน
ค่ะ
นะครับแล้วมันสำเร็จผลเรามีรายได้เพิ่มขึ้นจริงๆ
ตอนแรกเลยอ่ะใส่ ออกจากนักโภชนาการก็มาขายเสื้อผ้าก่อน
อืม
ทำธุรกิจส่วนตัวคือขายเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ
อืม
มีรายได้ที่ดีขึ้นมากๆก็รายได้เดือนละ 2-3 แสนนะได้แน่นอน
อ๋อ
ในตอนนั้นอายุแค่24 24 25
กับ เดือนละ300,000นี่ถือได้ว่า
ได้ขายของได้อย่างนั้นแน่ๆนะคะแต่ว่า
ครับ
ก็ยังไม่พอ <laughs> ก็ยังไม่พอ
เป้าหมายสูงสุดอย่างที่บอกว่ามีเป็น10หรือ20หรือ30ล้าน
มันยังไม่ถึงใช่ค่ะ
มันยังไม่ถึง ดังนั้นการขายเสื้อผ้าและก็การได้เงินเดือนละ300,000มารู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์
มันยังไม่ตอบโจทย์คือมันดีมากแต่ว่าเฮ้ยมันลำบาก เวลาฝนตกมามันก็จะ เปียกใช่ไหมคะ
อ่าเปียก ฝน
คนก็จะไม่มาซื้อของคือการทำธุรกิจในการขายเสื้อผ้าหรือขายของเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อ่า อืม
กับการที่เราจะต้องมีลูกค้าประจำมีอะไรก็มีความรู้สึกว่าคือช่วงนั้นเป็นช่วงปี54ด้วยน้ำมันท่วม
ครับ
พอน้ำท่วมแล้วปุ๊บสต็อกของทุกอย่างมันก็เริ่มที่จะซบเซาลงมันก็เริ่มที่จะประสบปัญหาใส่ก็เลยต้องหาทางอื่นว่าจะทำยังไงให้เรา มีอาชีพที่มันมั่นคงกว่าการที่มาวิ่งขายแล้วก็มาโดนฝนโดนภาวะน้ำท่วมแล้วเกิดปัญหาตอนนั้นใส่ก็เลยมองงานอื่น
อืม
ตอนนั้นนะคะมองงานอื่น
หลังจากนั้นก็ถือได้ว่าเราก็มาเปลี่ยน เรียกว่ากรรมวิธีในการทำงาน เปลี่ยนมาเรื่อยๆจนมาถึงงานประจำของเรานะล่าสุดก็คือการมาเป็นผู้จัดการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เงินก็ดีแต่ว่าเครียดอีกแล้ว
เครียด
เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกนะมันยอดขายอะไรต่างๆมันอยู่ที่ตัวเรา
ยอดขาย ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ต้องแบบเปลี่ยนวิธีการคิด
ค่ะ
ตอนนี้ก็ลาออกมา
ลาออกมาแล้วก็คืออยากจะทำเอง มีความรู้สึกว่าตอนนั้นใส่คิดว่าเราเครียดเยอะมากแต่เราทำงานให้คนอื่นนะคะ
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่เราทำบริหารแบรนด์เราเห็นเงิน เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่เป็นเจ้าของเงินนี้
ครับ อ่า
ถูกไหมคะมันก็มีความคิดนั้นเกิดขึ้นพอเราเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่ง เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องมีเองแล้วนะฉันต้องทำเองฉันต้องยอมเครียดจนไม่สบายเพราะว่าต้องดูแลยอดขายแต่ถ้าเงินนี้มันเป็นของเราละ
อืม อ่ามันก็จะคุ้มค่าเหนื่อย
มันคุ้มกว่าใช่ค่ะแต่ก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วก็ซึ่งตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนด้วยเพราะว่าคุณแม่เสีย
เออ อืม
เป็นปีที่คุณแม่เสียก็เหมือนออกมาเพื่อดูแลคุณแม่พอดูแลคุณแม่ในช่วงนั้นไซก็มีความคิดว่าไซอยากจะทำของตัวเองไซก็เลยเริ่มทำแบรนด์เอง
ครับ อืม
ในปีนั้นนะคะ
ครับผมแล้วผลประกอบการธุรกิจดีไหมครับอย่างใจไหม
ดีมาก
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าเรามีฐานอยู่แล้วเราก็เคยบริหารแบรนด์มาก่อนเราก็มีฐาน
อืม
ลูกค้ามีข้อมูลมีวิธีการที่ติดตัวเรามาอยู่แล้วนะคะพอมาทำมาโอเคเราอาจจะเปิดบริษัทใหม่แต่ว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์
ครับ
นึกออกไหมคะมันก็มีฐานเดิมติดมาด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ตั้งใจทำแล้วก็คือแลกด้วยเวลาด้วยทุกอย่างในชีวิตเลยในตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่ออกมา
อืม อืมตอนนี้เรากำเงินได้เท่าไหร่แล้วครับหลังจากที่มาสร้างแบรนด์ตัวเอง
กำเงินเอามา หมายความว่าตั้งแต่ทำแบรนด์มา
ใช่
ได้เยอะแล้วค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะจากที่เราเคยฝันว่าเราอยากมีเงินหลัก10 ล้านหลัก20 ล้านแล้วมันก็เป็นอย่างนั้น
อืม แล้วเราก็ได้เห็นตัวเลขนั้นจริงๆอืม
ได้เห็นตัวเลขนั้นจริงๆค่ะ กำไรต่อปีหรือว่ารายรับต่อปีก็เป็น10 ล้านในตอนนั้น
นะก็ถือได้ว่าคุ้มค่าเหนื่อย
ใช่ค่ะ
ที่เราได้แบบว่าเปลี่ยน วิธีการคิดแล้วก็กระบวนการการทำงาน
ใช่ค่ะ
นะตอนนั้นมีความรู้สึกว่าพอเราได้เงินก้อนนี้มา นะครับเราทำได้ความภูมิใจกับตัวเองอย่างไรบ้างครับ
ภูมิใจมากจริงๆเนี่ยทรายเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
ตั้งแต่เราเริ่มที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองขายของรถพ่วงที่บอกว่าปั่นจักรยานรถพ่วงได้เงิน15 บาท10 บาทตอนนั้นก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งถูกไหมคะพอโตมาใน
ครับ
step หนึ่งตอนที่เข้ามาเรียนเริ่มที่จะทำงานแล้วเก็บเงินได้ก้อนแรกในชีวิตนั้นก็ดีใจสุดๆนะคะแล้วก็ทำงานประจำจนมีรายได้สูงก็ดีใจ
อืม
แต่อันเนี้ยมันภูมิใจที่สุดคือมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนทุกคนในชีวิตเราได้
อืม
คือสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเราได้แล้วก็เปลี่ยนชีวิตคนรอบข้างเราได้
อืม
ทุกคนที่อยู่ในบ้าน11ชีวิตที่เราดูแลก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ อืม
แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พี่น้องเราก็สุขสบายขึ้นน้องเราก็ได้เรียนหนังสือตามที่เราตั้งใจนะคะมันก็ภูมิใจที่สุดแล้วก็ภูมิใจมากกว่าแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราส่องกระจกมองตัวเองเราจะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เธอเก่งนะ
อืม อืม
แต่ว่าใส่ไม่ได้พูดชมตัวเองเพราะว่าหลงตัวเองแต่บางทีเรานึกถึงตอนเราเด็กๆตัวเล็กๆคนหนึ่งตัวเล็กๆตอนเป็นคนตัวเล็กตอนเด็กๆแล้วก็มือเล็กๆเท้าเล็กๆตอนที่เรานึกถึงในภาพนั้นนะคะว่า คือสมัยนั้นตอนที่ใส่ อายุประมาณ 18-19 ขับมอเตอร์ไซค์เก่าๆใส่มีความคิดหนึ่งใส่มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะเราคุยกันว่าเฮ้ยจริงๆเราโตมาเนี่ยเรามีรถเก่าๆที่เป็นรถเก๋งเก่าๆสักคันหนึ่งเราก็พอใจแล้วนะมันก็คือประสบความสำเร็จมากแล้วนะใช่ไหมคะแต่พอมาวันนี้ใส่ย้อนกลับไปนะวันนั้นทุกครั้งที่ใส่นั่งส่องกระจกใส่จะนึกถึงภาพวันนั้นว่า
อืม
วันนี้มันชีวิตมันเปลี่ยนชีวิตมันเปลี่ยนไปมากแล้วก็เฮ้ยเราไม่คิดว่าเราจะมาไกลได้ขนาดนี้แต่ไม่เคยมีความคิดว่าเฮ้ยมันยิ่งกว่าประสบความสำเร็จคือมันพุ่งทะลุไปเลย
อืม
มันไม่ใช่แค่รถเก่าๆแต่ในวันนี้เราอยากจะขับรถอะไรก็ได้
อืม
ที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเราถูกไหมคะมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันดีจากที่ไม่มีบ้านอยู่เราก็มีบ้านอยู่ที่ดีทำให้ครอบครัวเราสุขสบาย นะคะจากที่แบบว่าสมัยก่อนรถเก่าๆก็ว่าดีตอนนี้ก็ขับรถที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราแบบภูมิใจที่สุดแล้วก็รู้สึกว่า ไม่เสียชาติเกิดแล้วเกิดมาชาตินี้คือตายตอนนี้ตาหลับ
อืม ครับ
เรื่องนั้นตายตาหลับแล้วค่ะเหมือนทุกอย่างมันทะลุเป้าไปหมดแล้ว
อืม ครับคุณชายอิ่มตัวกับคำว่าความว่าพอที่จะมีเกินกว่าสิ่งที่ตัวเองคาดฝันไว้ยังไงบ้างครับ
คือทรายอ่ะรู้สึกว่าพอใจกับสิ่งที่เป็นในวันนี้มากๆรู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้วในชีวิตมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยเราต้องมั่นใจในตัวเองคือตั้งเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเหมือนทรายตั้งเป้าหมายตั้งแต่เด็กๆจนตอนนี้ทรายมีความรู้สึกว่าเป้าหมายของทรายมันทะลุแล้วทรายก็อิ่มใจกับชีวิตทรายแล้วแต่ทรายก็ยังอยากทำมัน
อืม
คือทรายก็ยังอยากส่งต่อ ความสำเร็จส่งต่อโอกาสให้กับรุ่นน้องซึ่งใจก็มีรุ่นน้องหลายๆคนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เราก็ส่งต่อความสำเร็จให้เขาเป็นรุ่นสู่รุ่นไป
ครับอืม
ก็รู้สึกดีแล้วก็ พอใจมากๆอะค่ะคือใจอธิบายคำว่าพอใจอะไม่ถูกเลยเพราะว่าใจไม่รู้จะใช้คำไหนมันเปรียบไม่ได้มันไม่มีอะไรที่จะสามารถเปรียบเทียบกับคำว่าภูมิใจของใจได้หรือว่าพอใจของใจได้เลยเพราะว่ามันเยอะมันอธิบายไม่ถูกอะค่ะ
อืม อืม ครับ ทุกวันนี้ครอบครัวหรือว่าใครก็ตามแต่ที่อยู่รอบๆตัวนะครับ พูดกับเราว่ายังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นเหมือนผู้ให้เนาะเราก็ทำทุกอย่างให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นน้องก็ได้เรียนจบด้วยพละกำลังและเม็ดเงินของเราจากแรงกายของเรา
คือ จริงๆครอบครัวทรายเนี่ย เราเรียนรู้จากการที่เห็น หมายความว่าน้องๆทรายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
พี่สาวทรายเราก็ดูแลกันมาตั้งแต่เด็กคุณพ่อคุณแม่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเขาก็เห็นเรามาตั้งแต่เด็กๆญาติพี่น้องเห็นเราจริงๆแล้วคำชมเชยที่ญาติๆให้เนี่ยทรายได้ยินมาตลอดตั้งแต่ทรายเด็กๆ
ครับ
เพราะว่าเราเติบโตมาแต่ละก้าวทุกคนเขาเห็นเราหมดเลยแล้วเขาก็จะชมเรามาใน ทุกช่วงชีวิตจนตอนนี้จริงๆแล้วทรายไม่ต้อง ได้ยินญาติคนไหนพูดหรือว่าใครเรานั่งอยู่ด้วยกันกับพี่น้องเรานั่งทานข้าวด้วยกันบนโต๊ะแล้วเรามองหน้ากันนะคะมองหน้ากันแบบนั่งสบตากันแล้วมองหน้ากันคือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องมีอะไรมันแค่แววตามันเห็นความรู้สึกว่าพี่น้องเราภูมิใจในตัวเรามาก
อืม
คือเขาอ่ะมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเราเพราะว่าไม่ว่าจะไปเจอใครหรือว่าเขาเกิดเหตุการณ์อะไรในชีวิตหรือว่าเขาไปเจอคนไหนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าคนไหน ที่มีทุกข์เขาก็จะนึกถึงเราแล้วเขาก็จะเปรียบเทียบว่าจริงๆแล้วพี่เรานี่ก็แบบว่าเป็นผู้หญิงแกร่ง
อืม อืม
จริงๆแล้วในครอบครัวของทรายเขาจะมองว่าเราเป็นนักสู้เพราะนั้นเนี่ยคำชื่นชมจากครอบครัวมันมีมาตั้งแต่ เรื่อยๆมาตั้งแต่เด็กๆจนซึมซับมาจนทุกวันนี้แทบจะไม่พูดกันเรื่องนี้แค่มองหน้ากันมันรู้สึกว่า อิ่มใจแล้วทรายก็มีความรู้สึกภูมิใจอย่างหนึ่งว่า เราไม่ได้เกิดมาแค่เป็นพี่
อืม
แต่เราเกิดมาเป็นต้นแบบด้วยเกิดมาเป็นต้นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเราอะ ใช้เป็นบรรทัดฐานใช่ไหมเขาเรียกเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ใช้ในการดำเนินชีวิต
อืม ครับ
คือใส่มองว่า มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดของชีวิตของเขาแต่ว่าถ้าเขาเลือกแล้วก็เลือกสิ่งที่เรามีที่มันเป็นจุดเด่นแล้วเอาไปพัฒนาหรือว่าเอาไปเป็นจุดเด่นในชีวิตเขาเอาไปเป็นเป้าหมายในชีวิตเขาใส่ว่าแล้วก็เดินตามแบบแผนใส่คิดว่าเขาก็จะประสบความสำเร็จไม่ต่างจากเรา
อืม อืม
จริงๆแล้วครอบครัวใส่เราเลี้ยงดูกันมาแบบนี้มันมีความรู้สึกภูมิใจกันอยู่เหมือนกับใส่เองเนี่ยถึงแม้ว่าน้องๆใส่จะทำงานยังไม่ได้มีความประสบความสำเร็จในชีวิตที่สูงมากแต่ใส่ก็มีความรู้สึกว่าภูมิใจที่น้องเราอ่ะโตมาเป็นน้องเราแล้วเราเลี้ยงดูเข้ามาจากต้นกล้าต้นหนึ่งที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็เห็นเขาเติบโตสูงยาวใบสวยนะคะใส่ก็มีความรู้สึกว่าภูมิใจถึงแม้ว่าวันนี้เขายังไม่ประสบความสำเร็จที่สุดแต่ว่าเราคือต้นแบบที่
ครับ
ที่พาเขาสู้ให้เขามีวิธีการหรือว่ามีความคิดที่ดีเกิดมาเป็นคนดีแล้วก็ทำงานตั้งใจประสบความสำเร็จได้ในเท่านี้ใส่ก็ภูมิใจไม่แพ้กัน
อืม
เหมือนกัน
ฟังมาแบบนี้หลายคนบอกคุณทรายอาจจะเป็นคนเป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันหรือหนึ่งในหมื่นก็ตามแต่ที่บอกว่าช่วงชะตาชีวิตได้ขีดเส้นใต้มาว่าให้เป็นคนนี้เป็นคนที่โชคดีภายใต้ความอดทนและความมานะพยายามแต่ท้ายที่สุดบางคนบอกว่าฉันอาจจะไม่ได้โชคดี หรืออาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบคุณทรายคุณทรายอยากจะมีอะไรบอกกับคนเหล่านั้นไหมครับ ผมเชื่อว่าคนเหล่านั้นก็จะมีความอดทนในบรรทัดฐานเดียวกันกับคุณทรายแหละอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าอยากจะรวยกว่าอยากจะมีอะไรที่ดีกว่าแต่เขาอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนคุณทราย ในวันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะใส่ไม่ได้โชคดี ใส่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ ล้มเยอะมาก แต่ว่าใส่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากแล้วก็อยากจะบอกกับตัวเองตลอดอาจจะเป็นคำฝากถึงคนอื่นได้ด้วยคือว่าเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
คือถ้าเรามีเป้าหมายที่ใหญ่และชัดเป้าหมายนั้นมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราอะไปเจอโอกาสเพราะนั้นทุกคนมีโอกาสเท่ากันหมดค่ะ ทุกคนมีโอกาสสำหรับทรายนะคะทรายคิดว่าทุกคนในโลกนี้มีโอกาสเท่ากันหมดเลยมีโอกาสเหมือนกันและเท่ากันแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป้าหมายของเขามันอาจจะไม่ได้ชัดไม่ได้ใหญ่พอเหมือนของทรายทรายคือเป้าหมายชัดพอเป้าหมายทรายมันชัดทรายพุ่งตัวเองแล้วว่าฉันจะต้องอย่างนั้นฉันจะต้องอย่างนี้ฉันจะต้องได้แบบนี้มันทำให้ทรายล้มกี่ครั้งทรายก็ลุกขึ้นมาใหม่ ล้มกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็วิ่งไปหาโอกาส ก็คือว่าไปทำในสิ่งที่เรา ตั้งเป้าไว้แล้วพอเราเป้าหมายสูงสูงเนี่ยนะคะเป้าหมายใหญ่เนี่ย วิธีการมันจะมาเองและโอกาสมันจะเข้ามาเองจากแรงผลักดันของตัวเราเองใส่คิดอย่างนี้ว่าทุกคนในโลกนี้มีโอกาสเหมือนกันนะคะขอแค่คุณมีเป้าหมายที่แบบว่ามั่นคงในเป้าหมายตัวเองตั้งใจที่จะทำมันให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ยอมแพ้ อดทนกับสิ่งเร้าทั้งหลายอดทนกับปัญหาอุปสรรคทั้งหลายแต่ว่าโอกาสจะมาในวันที่เหมาะสมของมันเอง
อืม
เหมือนทรายอะโอกาสกว่าจะมาก็30แล้วนะ
อืม
ถูกไหมคะกว่าจะมีโอกาสในการที่จะทำธุรกิจตัวเองก็33แล้ว ตอนอายุ33ย้อนกลับไป เมื่อประมาณ10ปีที่แล้ว
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทรายก็ไม่ได้มีโอกาสตั้งแต่ตอนเกิดนะ
อืม
จริงๆตอนเกิดมาเนี่ยก็เกิดมากับครอบครัวที่ลำบาก แล้วก็ตอนเรียนหนังสือก็โอ๊ยไปชิงทุนกับเขากว่าจะได้ก็ใช้ความพยายาม พอมาเรียนก็ไม่มีเงินมีเงินแค่500บาททรายก็ใช้ความอดทนในการที่จะมุ่งมั่นในการทำงานทุกอย่างที่จะให้เกิดรายได้ นะคะพอมาเรียนมหาวิทยาลัยใช้เงินเยอะแม่ก็ไม่มีตังค์ทรายก็ทำงานเก็บเงินอีกทุกอย่างมันมาจากความอดทนและพยายามที่มากพอของเราแล้วก็เป้าหมายชีวิตที่เรามันชัด นะคะมันก็เลยทำให้เราเหมือนมีโอกาสกว่าคนอื่นจริงๆแล้วทรายไม่ได้มีโอกาสกว่าคนอื่นแต่ทรายมีความพยายามและความอดทนมากพอที่จะรอให้โอกาสนั้นมาถึง
อืม
ถ้าทุกคน แบบว่ามีความพยายามและอดทนมากพอแต่ว่าโอกาสจะเป็นของเราในวันหนึ่งค่ะ
ครับ นี่คือผู้หญิงหัวใจอีสานครับที่ถือได้ว่าเธอเป็นคนอีสานคนหนึ่งที่มาเติบโตและมาพัฒนาตัวเองในเมืองกรุงอาจจะต้องมีความพลัดพรากหรือว่าอาจจะบอกว่าได้จากพี่น้องจากบ้านมาด้วยเงินเพียงแค่500บาทแต่ว่าวันนี้เธอสามารถที่จะมีเงินเป็นหลักล้านได้ด้วยความอดทนอย่างที่เธอบอกนะครับว่าเป็นพื้นฐานสำคัญและก็เป้าหมายที่ชัดเจนและยิ่งใหญ่วันนี้ขอบคุณคุณเม็ดทรายมากๆครับที่มาร่วมพูดคุยกันใน
โอเคค่ะ
รายการของเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ